ได้แล้วครับได้แล้วครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BUCK GAME เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ เรามาซ้ำที่เก่านะ โอ้นะผมเพราะว่างวดที่แล้วไม่ได้นะครับ ก็วันที่ได้ก็ไม่ได้เอากล้องมานะผมมาตกกลางคืนคืนนั้นก็พอได้อยู่ วันนี้มาตอนเย็นนะผมมารอบเย็น ไม่รู้รอบเย็นจะมีหรือเปล่านะผม ไปดูกันครับเพราะว่า นี่ตีไม้ที่สอง ตรงนั้นก็เห็นไม้โผล่ๆนั่นน่าจะเป็นไซนะผม ก็มาทิ้งบ้าบออะไรกันตรงนี้ก็ไม่รู้ ก็วันนั้นผมไปได้ตรงนู้นนะตรงหินตรงนั้นนะ หินเดิมนะผม พอมากลางคืน พอมาก็ตรงคืนตรงนั้นก็ไม่ได้เอากล้องมาด้วย อาจจะวันนี้จะได้หรือเปล่านะผม พอถือกล้องมาทีไรมักไม่ได้นะครับ ครับ กุ้งหมึกไม่จับแล้วก็ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่มีใครมาตกเลยนะ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม เข้ามาก็ เย็นแล้วนะ ตีไม่กี่ไม้เอง อย่า นะลงนะ ใบไม้เข้าเนี่ย ถ้าใบไม้เข้านี่น่ามีอยู่นะผม แต่ว่าน้ำมันตื้นนะหินเยอะ ปล่อยไม่ได้นะครับตรงนี้น้ำตื้นมาก หินทั้งนั้นเลย ผมบอกผมเห็นหมึก นี่นี่นี่หมึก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  ได้แล้วครับได้แล้วครับ เรียบร้อยนะครับผม ว้าว หนึ่งศูนย์ อธิบายไป นี่เราก็เดินมาที่เก่าแล้วนะ จากตรงนู้น ริมนู้นเลย หมึกที่ได้ก็ยังหาที่ใส่ไม่ได้นะไม่ได้เอาถุงมาลืม เฮ้ย อึบ ไปนู่นไงของขยะ โอเคครับเราก็ ต่อกันเลยนะมาถึงแล้วก็ ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ หกโมง พ่อเข้าไปข้างในนะครับ เดินเข้าไปข้างในในอ่าวในนะ ในอ่าวนั้นก็น่าไปตกนะเพราะว่าพื้นมันเป็นทรายนะ โอ้ยหาที่นั่งก่อนอึ๊บ ในอ่าวนั้นพื้นเป็นทรายนะ มันตกง่าย ก็วันนี้หน้าที่คนไม่มีมาก็น่าจะอากาศมันครึ้มทั้งวันนะครับ แต่ที่ผมมาคือวันหยุดนะ ถ้าไม่มาวันนี้ก็ต้องรออาทิตย์หน้าวันหยุดอาทิตย์หน้าอีก มาครับมาได้ไม่ได้ก็ถือว่าได้มานะ บางที ได้แล้วครับ แต้มที่สอง ก็หกโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับผม มันก็บรรยากาศก็จะเริ่มมืดแล้วนะ เราก็จะรอหัวน้ำเต็มช่วงหนึ่งทุ่มนะครับ แล้วก็น้ำลง สองทุ่ม <coughs> สามทุ่มแล้วก็จะน่าจะกลับนะครับ เพราะว่าเราไม่อยู่นานนะครับ ก็มาลุ้นตอนตะวันตกดินนะว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงหัวเย็นเราได้ไปแล้วสองแต้มนะ มาห้าโมงครึ่ง ตั้งแต่ห้าโมงครึ่งจนนี้ก็หกโมงจะหนึ่งทุ่มแล้ว ให้กี่ชั่วโมงเอง แล้วแต่ดวงนะครับว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะ บางวันผมมาทั้งวันผมก็ไม่ได้นะ นี่ครับพอเริ่มมืดก็ ชาร์จไฟ กุ้งตกหมึกหน่อยนะครับกลางคืน เรืองแสง ตอนนี้ก็ตีได้นะครับผมกลางคืน เริ่มมืดแล้วอะไรเห็นแสงเขียวๆไกลๆไหมครับนั้นเรือไดหมึกนะครับ น่าจะมีสองลำ ทางโน้นด้วย ก็มาดูกันต่อนะผมว่ากลางคืนจะมีตัวไหม <coughs>
เดินไม่ไปเดินไป พอเดินไปพอเดินไปเดี๋ยวจะ ยกไม่ได้ตัวนี้เฮ้ยไม่ได้ตัวนี้มา เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
อย่างหยาบเลยงาน
ไปไปลงมาลงมา
เฮ้ยรถ โอ้โห
สายหย่อนเหรอ
ไม่หย่อนไม่หย่อน
ไม่
ตึงมันตึงไม่ไม่งั้นมันหลุดปุ๊บปึ๊กกระเด็นกุ้งกระเด็นไม่ได้เลย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเบรกให้มาเหรอ
เปิดอยู่นี่ มันเกาะมาหน่อยเดียวเปล่าวะโอ้ตัวเบลอเลย
โอ้ แต่บอกว่าจะกำคอเลยตรงนี้มันลงได้เนี่ยนะตรงนู้นลงไม่ได้ จอเอ้ย
อืม
นั่นไงไม่เอาสวิงนั่นไง
ไม่สวิงไม่ได้เอามาหืม
โอ้ย
เสียเลยเฮ้ย
หินไอ้สัส
เมื่อกี้ก็หลุดนะครับผม โผล่หน้ามาอย่างกับ Predator เลยไซส์นี่ไซส์น่าจะโลครับ เมื่อกี้หมึกเมื่อกี้นี้เอาพลาดเลย สวิงเราไม่ได้เอามานะครับวันนี้ พลาดตรงที่ไม่ได้เอาสวิงมานี่แหละโอ้ย ตัวเบลเลอร์เลย นึกว่าติดหินด้วยเมื่อกี้เนี่ย อืม ก็ตอนนี้กำลังเก็บของกลับกันนะครับผม รู้สึกว่า พายุมาแล้ว ได้ปะ ยางอยู่ท้ายอยู่
เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่ กลางคืนเดือนมืดมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยลอย แต่ว่ามันกินมันก็กินนั่นแหละ แต่มันก็กินห่างๆ
ขวดพ่อทิ้งยัง
ไม่ เหน็บไปข้างๆก็ได้นะคนรัดยางให้แล้วไม่ต้องนั่นหรอกแห้งแล้วไม่มีน้ำแล้ว
เหน็บข้างไหนไม่มีข้างให้กินเหน็บเลย
เออเดี๋ยวก็เหน็บ หมดก็ลอยน้ำข้น
โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับไม่ไหวแล้วหนีฝนก่อนตอนนี้ ไป